อ่าสวัสดีครับก็ตอนนี้นะครับผมกำลังดู วิดีโอคลิปที่ถ่ายมาได้นะครับก็เป็นวิดีโอ slow motion นะครับที่ถ่ายมาเพิ่งจะถ่ายมานะครับก็มานั่งดูซึ่ง ตัวนี้ผมถ่ายด้วยเจ้าเลนส์ตัว นี้นี่ในที่สุดเราก็ได้มาแล้วนะครับสำหรับเจ้าเลนส์ตัว Laowa นะครับ ตัวนี้เป็นไงหน้าตามันประหลาดไหม ยาวเหยียดเลยนะครับเนี่ยยาวสุดเลยเนี่ย เดี๋ยวลองวัดให้ดูนะครับ ความยาวเลนส์นะครับก็สามสิบ สี่สิบประมาณสี่สิบเซนนะครับสี่สิบสองเซนได้นะครับที่วัดอยู่นะครับ ยาวมากนะครับก็ พอดีผมอยากได้เจ้าตัวนี้มานานแล้วแหละแล้วมีโอกาสได้เอามาลองใช้นะครับซึ่งบอกเลยว่าเจ้าเลนส์ตัวนี้เนี่ยเป็นเลนส์ macro นะครับ มีอัตราขยายสูงสุดอยู่ที่สองต่อหนึ่งนะครับคืออัตราขยายสูงมากนะครับสองเท่าเลยทีเดียวนะครับ เลนส์ตัวนี้นะครับก็เดี๋ยวมาว่ากันในส่วนของสเปคนะ คือเท่า สเปคตัวนี้นะครับก็คือ เป็น focal length อยู่ที่ ยี่สิบสี่ มิลลิเมตร นะครับแล้วก็มีค่า f อยู่ที่ สิบสี่ถึงสามถึงสี่สิบ เลยนะครับนี่ สิบสี่ถึงสี่สิบ มาเริ่มต้นด้วย เอฟ สิบสี่ นะครับ แล้วก็ถึง เอฟ สี่สิบ เลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะปรับโฟกัสได้เนี่ย นะครับ ตรงด้านนี้เขาก็จะมีแหวนปรับโฟกัสแล้วก็ปรับ ในส่วนของ อัตราขยายอยู่ในนี้ด้วยนะครับ ซึ่งโฟกัสเนี่ยสามารถที่จะโฟกัส infinity ได้นะครับจะต่างกับเจ้าตัว Laowa ยี่สิบห้านะครับตัวที่ สองจุดห้า ถึง ห้า เอ็กซ์ ตัวนั้นนะครับซึ่งตัวนั้นเนี่ยโฟกัสได้แค่ระยะ macro อย่างเดียวนะครับคือระยะใกล้สุดของเขาแต่ตัวนี้เนี่ยมันสามารถโฟกัสได้ที่ระยะ Infinity ก็ได้หรือระยะอื่นก็ได้นะครับสำหรับการใช้งานเจ้าตัวนี้นะครับเท่าที่ผมลองใช้มาเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างคลิปที่ถ่ายเดี๋ยว ก็จะ insert ให้ดูเรื่อยๆนะครับ เอ่อมันสามารถที่จะถ่ายได้ใกล้ มากๆนะครับ ใกล้อยู่ประมาณนี้เลย นี่นะครับเรียกว่าแทบจะติดหน้าเลนส์เลยทีเดียวนะครับ ทีนี้เนี่ย เจ้าเลนส์ตัวนี้นะครับ ในแพ็กเกจเขามาเนี่ยเห็นที่แรกค่อนข้างประทับใจนะครับก็คือว่าเขามีกล่องเหล็กนะครับเป็นกล่องเหล็กยาวๆใส่มาให้กล่องเลยพอดีผมไม่ได้ติดมาด้วยนะครับแล้วก็จะมี ถุงนี่นะครับเป็นถุงไว้สำหรับเราพกพาไปไหนเนี่ยก็สะดวกดีตอนนี้ผมก็ใช้อันนี้แทนนะครับ ก็ในส่วนของหน้าเลนส์นะครับเขาจะมีไฟ แอล อี ดี อยู่ตรงนี้นะครับ เลนส์ตัวนี้เป็นเลนส์ full frame นะครับ ก็สามารถใช้กับกล้อง full frame อย่างตอนนี้ผมใช้กับเจ้าตัว เอ เจ็ด อาร์ สาม นะครับ ก็ได้ไฟล์เต็มของเขานะครับสำหรับไฟล์รูป แล้วก็ในส่วนของ ก่อนหน้านี้ผมได้ลองใช้กับเจ้า เอ เจ็ด เอส สาม นะครับ บอกเลยว่าแจ่มมากนะครับ เท่าที่ผมอยู่กับเจ้าเลนส์ตัวนี้มานะครับ ประมาณตั้งแต่เมื่อไหร่ล่ะศุกร์เสาร์วันนี้วันอาทิตย์นะครับ ก็คือ สองสาม วันละ แล้วก็ใช้มันมาตลอดนะครับ เลนส์ตัวนี้ค่อนข้างเหมาะกับการใช้ถ่ายวิดีโอ นะครับ คือ ถ่ายวิดีโอนี่บอกเลยว่าถ่ายดีมาก ยิ่งไปจับคู่กับเจ้า เอ เจ็ด เอส สาม นะครับ ตัวนั้นเนี่ย แจ่มเลยนะครับ คือ จะบอกว่ามันเหมาะกับการถ่ายวิดีโอ ที่เป็น slow motion นะครับ อย่างในในหน้าจอตอนนี้มันก็จะเป็นวิดีโอ slow motion ที่ถ่ายอยู่นะครับ คือเนื่องด้วยว่าเลนส์เขาเป็นเลนส์ยาวแบบนี้เนี่ยเวลาเราถือนะครับ คือภาพมันจะสั่นไหว นะครับ ก็คือถ้าเราถ่ายปกติถ่ายวิดีโอเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าสั่นเลยแหละ แต่ถ้าเกิดมาปรับเป็น slow motion เนี่ยมันจะดู smooth มากนะครับ ยิ่งไปอยู่คู่กับเจ้าตัว เอ เจ็ด อาร์ สาม ตัวนั้นนะครับที่ สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมนะครับ หรือ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ได้ สองร้อยสี่สิบ เฟรมนะครับ ผมสามารถที่จะถ่ายภาพถ่ายเข้าไปในเครื่องจักรอะไรพวกนี้นะครับ สอดไอ้เจ้าเลนส์ตัวนี้เข้าไปในเครื่องจักรแล้วแบบดูได้แบบสบายตามากนะครับ คือ แต่ถ้าเราไม่ดู slow เนี่ยโอ้โหเละนะครับ ทีนี้เนี่ยในส่วนของการถ่ายภาพนะครับ มันก็ยังสามารถที่จะถ่ายได้นะ แต่ว่าติดอยู่นิดนึงก็คือว่า จะเห็นว่าเลนส์เขาเป็นกระบอกยาวๆอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ คือถ้าเราติดแฟลชที่เนี่ย มันไม่ถึงนะครับ ไอ้นี่มันจะบัง ก็ เลยเขามีไอ้เจ้าตัว ไฟ แอล อี ดี มาให้ใช่ไหมครับ ซึ่งผมก็นี่ อันนี้ผมโมไอ้เจ้ารางสไลด์ของผมมาไว้ใส่ power bank นะครับ ก็เดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะ โอ้นะครับ เนี่ย ก็ผมโมรางสไลด์มาแล้วก็ใส่ power bank นะครับ เพื่อจะให้เขาใส่ไอ้วางไอ้เจ้าเอ่อ power bank ตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะใช้ถ่ายได้นะครับ ทีนี้ปัญหาหนึ่งที่เจอนะครับสำหรับเลนส์ตัวนี้เนี่ยก็คือว่า อันนี้เป็นไฟ แอล อี ดี จะสังเกตเห็นนะครับว่าไฟเขาจะออกสีส้มๆนิดนึงนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเวลาถ่ายภาพหรือถ่ายวิดีโอเนี่ยมันก็จะติดโทนสีส้มๆมาด้วยนะครับทำให้ ต้องมาแก้ผมลองถ่ายภาพเนี่ยโอเคว่าถ่ายเป็นรอมันมาแก้ไขได้ ซึ่งสีมันก็โอเคขึ้นนะครับ แต่ถ่ายวิดีโอเนี่ยมันจะติดเหลืองๆนิดนึง อาจจะต้องปรับ white balance ช่วยนะครับ ในส่วนของไฟเขาเนี่ยสามารถที่จะ ปรับลดความสว่างได้นะ นี่นะครับปรับลดปรับเพิ่มความสว่างได้ก็จะมีตัว dimmer ตัวนี้ให้มาด้วยเป็น ยู เอส บี ซี นะครับจะมีอันนี้ให้มาสองแบบก็คือแบบที่เป็น dimmer กับอีกอันนึงก็คือสาย ยู เอส บี ทั่วๆไปนะครับ ทีนี้เนี่ย อันนี้ก็จะมาแชร์นะครับก็คือว่าเลนส์ตัวนี้กันน้ำได้นะครับถึงท่อท่อมันเนี่ยกันน้ำได้ถึงมาถึงกระบอกช่วงที่เขาใส่ไอ้เจ้าเสียบ ปลั๊ก ยู เอส บี นะครับก็คือ ซีลกันน้ำไว้เรียบร้อยแล้ว เท่าที่ผมลองใช้นะครับสิ่งที่ อยากจะมาแชร์กันวันนี้นะครับก็คือว่าในส่วนของอัตราขยายของเจ้าเลนส์ตัวนี้ เดี๋ยวผมถอดไอ้นี่ออกก่อน เจ้าเลนส์ตัวนี้อัตราขยายสองต่อหนึ่งนะครับแต่สองต่อหนึ่งของเขาเนี่ย เราต้องถ่ายติดกับ อันนี้เลยนะครับซึ่งมันเข้าไปใกล้มากหรือแม้กระทั่งถ่ายที่หนึ่งต่อหนึ่งนะครับหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ย ระยะมันจะอยู่ประมาณ ประมาณนี้นะครับเนื่องด้วยความที่มันเป็นยี่สิบสี่มิลลิเมตรนะครับ ก็คือ เลนส์ตัวนี้ไม่ได้ทำให้เราถ่าย วัตถุได้สะดวกขึ้นแต่ทำให้เราถ่ายได้ใกล้ขึ้นแล้วก็ ในส่วนของการโฟกัสเนี่ยเขา โฟกัสได้เรียกว่าเป็นช่วงที่กว้างมากนะครับคือตลอดช่วงเลย อย่างอันเนี้ยผมไม่ได้ปรับโฟกัสใหม่นะครับก็คือใช้การ เลื่อนกล้องเข้าไปเลยนะครับมันก็จะมันก็จะชัดตลอดนะครับ เอ่อ คือถ้าอันนี้เหมาะกับใครเหมาะกับ คนที่อยากถ่ายภาพที่ จุดที่เข้าไปลำบากนะครับ แล้วก็จุดที่สามารถเข้าไปใกล้ๆได้ด้วยเลนส์เล็กๆนะครับแต่ถ้าเกิดแบบว่าเราอยากถ่าย macro ปกติทั่วๆไปเนี่ยถ่ายภาพเน้นถ่ายภาพนิ่งนะครับ ผมแนะนำว่าไปซื้อตัวอื่นที่ที่เป็น เลนส์ macro อาจจะเป็นห้าสิบหรือ ยี่สิบห้าของเจ้า Laowa เองก็ได้นะครับหรือตัวที่เขามีก็คือหกสิบกับร้อยมั้งครับที่เป็นสองต่อหนึ่งเหมือนกันนะครับตัวนั้นก็สามารถที่จะ ถ่ายได้โอเคกว่าเพราะว่าเราไม่ต้องเข้าไปใกล้วัตถุมากเพื่อให้ได้อัตราขยายที่ที่ใหญ่นะครับคือเปรียบเทียบง่ายๆก็คือ อ่าอันนี้ ยู เอส บี ผมเนี่ยนะครับคือถ้าผมอยากถ่ายหนึ่งต่อหนึ่งเลนส์ตัวนี้ผมจะต้องอยู่ที่ประมาณนี้ นะครับ ในขณะที่เลนส์อื่นๆเนี่ยมันจะถอยอยู่อย่างนี้ นะครับซึ่ง มันห่างกันเยอะพอสมควรเพื่อจะได้ภาพที่ มีขนาดใหญ่เท่ากันนะครับ โอเค ทีนี้มา ว่ากันส่วนของวิดีโอนะครับก็คือว่าอันนี้คือ ต้องบอกว่าถ้าไปอยู่กับกล้องที่มีความสามารถในการถ่ายวิดีโอดีๆเนียนๆ ไอ เอส โอ เยอะๆโดยที่น้อยไม่เกิดนะครับ อย่างเจ้าตัว เอ เจ็ด เอส สาม เนี่ย ตอนผมถ่ายเนี่ยแทบจะมืดสนิทเลยผมดัน ไอ เอส โอ ไป หกหมื่น กว่า ก็ยังดูได้สบายๆเลยนะครับ แต่ว่ามาอยู่ตัวเนี้ย สามพันสองร้อย ก็เกิดวุ่นละ <laughs> นะครับ เอ่อ อีกอันนึงนะครับ ก็คือเนื่องด้วยว่าเลนส์ตัวนี้ค่า F เนี่ยมันเริ่มต้นที่ สิบสี่ ใช่ไหมครับ ฉะนั้นเนี่ย ปัญหาที่จะเกิดขึ้นเลยนะครับ ก็คือว่าเซ็นเซอร์ในการรับแสงเนี่ย ถ้าเซ็นเซอร์เราสกปรกนะครับ แน่นอนว่าจุดฝุ่นหรือเม็ดอะไรพวกนี้จะเกิดขึ้นในภาพในวิดีโอเราแน่นอนนะครับ เพราะว่า คือถ้าเลนส์ทั่วๆไปเราอาจจะถ่ายกัน เอฟ เจ็ด เอฟ แปด เอฟ เก้า สิบเอ็ด สิบสอง เท่าที่ผมใช้นะคือประมาณนั้นนะฮะ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม อ่ะ น้อยครั้งที่จะไปถึง สิบสี่ หรือมากกว่านั้นนะครับ มันก็เลยจะทำให้มี จุดด่างๆดำๆเกิดขึ้นในภาพถ่ายเราได้ง่ายกว่า เพราะว่าเซ็นเซอร์เราเนี่ยบางทีฝุ่นเม็ดเล็กๆ หรือมีคราบอะไรพวกนี้นะครับ มันก็จะเกิดขึ้นได้ง่ายกว่า ฉะนั้นต้อง ดูแลเรื่องเซ็นเซอร์ของเราดีๆนะครับ โอเค ก็เลนส์ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น นิดๆนะครับ ห้าหมื่น กว่าบาท ก็ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแนบลิงก์ไว้ข้างล่าง ก็สามารถไปสั่งซื้อครับทางวีนัส Laowa เองได้นะครับ ก็ ท่านซื้อผ่านทางลิงก์ข้างล่างเนี่ยมัน ผมได้เปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ ก็ยังไงก็ถ้าอยากสนับสนุนกันก็ก็เข้าไปที่ ลิงก์ด้านล่างนะครับ สามารถที่จะซื้อ เลนส์ต่างๆของ Laowa ได้นะครับ เรามาทำความรู้จัก สมาชิกใหม่หน่อยนี่ อู้อู้ สวัสดีครับ ลูก แม่มังคุดนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย